สวัสดีตอนเช้าครับนะครับสำหรับมื้อนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่สองครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะพี่น้องเนาะนะครับพ้อกันคือเก่าในช่วงเช้าๆสายๆของแต่ละมื้อนะครับซึ่งก็เป็นการมาเบิ่งอากาศของแต่ละมื้อครับว่าแต่ละมื้อนี่มีโอกาสที่จะฝนตกลมแห้งหรือว่ามีฟ้าฝนแห้งปานใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการเดินทางของแต่ละคนนะครับว่าสิไปไสมาไสนะครับจำเป็นอย่างยิ่งเด้อพี่น้องจงเบิ่งพยากรณ์อากาศไว้นิดนึงครับเพราะว่าอย่างว่าที่ว่าไปเฮาไปอาจสิแดดออกขากลับเป็นแต่ฝนตกบ่พี่น้องครับเบิ่งจากมื้อนี้ครับ วันอาทิตย์ที่สองนี่ในปักหมุดขอนแก่นนี่ครับอ้อมแอมขอนแก่นเฮาเนาะนะครับ ถ้าเป็นขอนแก่นพี่น้องครับเจ็ดโมงถึง บ่ายโมงเนี่ย อ่าถึงสิบโมงเช้านี่ก็คือช่วงนี้แหละครับพี่น้องครับ ท้องฟ้าเปิดครับพี่น้องมีแดดมีหยังนะครับบ่ายโมงก็สิครึมๆนะพี่น้องครับเบิ่งจากเบิ่งจากเอ่อตัวครึมๆนี่ก็ได้ครับหกโมงแลงสิมีฝนตกอยู่เลยพี่น้องครับหกโมงแลงนี่เขาบอกว่าสิมีฝนตกสี่ทุ่มก็สิมีพี่น้องครับจนฮอดเช้าวันจันทร์นี่จังที่ท้องฟ้าเปิดในช่วงเจ็ดโมงสิบโมงบ่ายโมงก็ที่เริ่มครึมอีกครับสี่โมงก็ที่ฝนตกอีกครับมันที่เป็นแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้ก็เป็นปกติเนาะสำหรับคนทั่วไปที่เคย เห็นฟ้าฝนแบบนี้นะครับในช่วงไปทำงานนะครับตอนเช้าฝนตกค่ำกลับมาฝนตกค่ำบางสิในช่วงสี่โมงนะครับอันนี้เป็นปกตินะครับแต่ในคนทำงานอ่าน้ำบ้านน้ำหยังนี่ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่มันก็เป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่ามีฟ้ามีฝนครับ โอเคเนาะการเดินทางก็ถือว่าสำหรับคนที่พอฝนพอหยังในการเดินทางก็เป็นที่อันตรายเนาะการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเพราะด้านการรู้เรื่องฟ้าเรื่องฝนไว้ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คร่าวๆไปแล้วครับพี่น้องครับเฮาก็มาเบิ่งแบบรวมๆบัดนี้เป็นจั่งใดครับเรดาร์สภาพอากาศครับเรดาร์สภาพอากาศก็คือเบิ่งว่ามันมื้อนี้เมฆฝนมีโอกาสเกิดทางใดแล้วก็ไปทางใดเนาะพี่น้องครับในหกโมงที่แล้วก็คือหลังเที่ยงคืนนั่นล่ะช่วงหลังเที่ยงคืนมานี่เป็นจั่งใดพี่น้องครับลักษณะของการ ไหลของเมฆกลุ่มเมฆเคลื่อนที่แบบใดพี่น้องครับ ก็ยังเป็นเคลื่อนที่แบบเล็กน้อยเนาะบ่ถึงขั้นว่าแบบรุนแรงหรือว่าเยอะแยะมากมายครับถ้าเยอะแยะมากมายสีเข้มๆพวกนี้ก็สิเต็มพื้นที่ไปซึ่งนั่นบ่งบอกว่าโอกาสเกิดฝนเกิดพายุสูงเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับลักษณะแบบนี้ก็ยังเป็นแบบทั่วไปครับบ่รุนแรงถึงตกก็ตกบ่โดนบ่หนักเนาะพี่น้องครับถ้าเป็นเรดาร์ดาวเทียมนะครับถ้าเรดาร์ดาวเทียมหลังเที่ยงคืนมาจนมาฮอดเช้าช่วงนี้ครับเป็นไงครับ นี่ผมให้เบิ่งในช่วงหก หกชั่วโมงที่แล้วครับ หกชั่วโมงที่แล้วการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับก็คือเคลื่อนแบบใดพี่น้องครับเบิ่งขอขออนุญาตเบิ่งนิดนึงเนาะเห็นบ่ครับ เบิ่งแบบกว้างๆนะครับ การเคลื่อนที่ของเมฆครับ อ่าตอนนี้กำลังโหลดอยู่นิดนึงนะครับพี่น้องครับโหลดโหลดเนื่องจากเข้าขยายภาพออกไปในการโหลดก็โหลดใหม่ได้พี่น้องครับเป็นภาพใหม่ครับ เป็นวิวใหม่ว่าง่ายล่ะเห็นบ่ครับลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆสังเกตว่าครับ ก็บ่ได้รุนแรงมากเนาะบ่ได้เคลื่อนเร็วจนจนจนเป็นที่น่ากลัว โดยส่วนใหญ่ที่ปกคลุมอยู่เหนือทะเลเด้อพี่น้องเห็นบ่ครับส่วนที่เป็นพื้นดินนะครับจัง ประเทศไทยเฮานี่ก็ยังบ่ปานใดเนาะยังเป็นที่โล่งๆอยู่ครับ อ่าต่อกันพี่น้องในเรื่องของลม ลมเป็นแบบใดครับ ลมตกแห้งบ่ครับ ลมเออลมพัดแห้งบ่พี่น้องก็บ่ปานใดเนาะสังเกตจากก็ลมก็มาทางเก่านะครับทางทิศตะวันตกไปทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนะครับแล้วก็ขึ้นเหนือเล็กน้อยนะครับออกไปทาง หลวงพระบางไปทางประเทศลาวครับพี่น้องเนาะทิศทางลมที่ไปจังซั่นครับส่วนทางเชียงใหม่ที่ลมหน่อยเพราะหยังพี่น้องครับมันเป็นเรื่องของภูเขาสูงเนาะพี่น้องครับเนาะเป็นเป็นลักษณะของร่องภูเขาสูงตรงนี้ก็ที่มีการ กันกันไว้นิดนึงครับนี่พื้นที่อาจจะเป็นป่าไม้เยอะลักษณะนั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับเบิ่งต่อครับลมกันโชก ลมกันโชกของเฮาบ่มีปานใดพี่น้องครับที่มีอยู่แถวๆ ชุมพรประจวบจังซี่ครับพี่น้องก็เป็นสวนผึ้งจังซี่ซึ่งเป็นช่องช่องทางผ่านของลมอยู่แล้วเนาะพี่น้องครับปริมาณฝนสะสมเป็นไงครับโอ้ถ้าเป็นทะเลนี่แน่นอนครับเยอะเนาะทางอินเดียทางยังเยอะครับพี่น้องแต่ว่าทางอ่าวไทยเฮาบ่ปานใดครับแล้วก็ลมสะสมก็ที่อยู่ อ่าแถวๆ อ่า หลักๆเลยเนาะนี่นี่ตรงนี้สีแดงครับพี่น้องครับ หัวหินพี่น้องครับสวนผึ้งนี่ทรงสีหลายแสดงว่าช่วงโซนนี้อากาศดีครับมีลมพัดผ่านตลอดมาครับพี่น้องเข้าสู่เรื่องฝนฟ้ากันบัดนี้ครับฝนฟ้าเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องเบิ่งในตอนนี้ครับ นะครับตอนนี้เก้าโมงแล้วพี่น้องครับ สิบโมงเป็นไงพี่น้อง สิบโมงการเคลื่อนที่ของเมฆการก่อตัวของเมฆเริ่มที่ตอนเที่ยงเด้อพี่น้องแถวๆสวนผึ้งจังหวัดตากครับอุ้งผางแม่สอดขึ้นไปทางนั้นครับพี่น้องครับแถวกรุงเทพก็มีนะพี่น้องครับ นิดนึงเนาะแล้วก็ค่อนลงมาทางทิศตะวันออกครับพี่น้องที่สระแก้วระยองจันทบุรีมีครับฝนปกคลุมนะครับมีเมฆปกคลุมครับเชียงใหม่พี่น้องเชียงใหม่ขึ้นไปทางเชียงรายนี่มีโอกาสเกิดได้พี่น้องซึ่งสีแดงตรงนี้อยู่ที่อำเภอใดพี่น้องครับนี่ครับ บ้านวังไม้ครับบ้านวังไม้วังเหนือประมาณนี้ได้อพี่น้องมีโอกาสเกิดฝนมากกว่าหมู่ในในเขตเชียงใหม่ขึ้นไปหาเชียงรายได้อพี่น้องครับนะครับแถวแถว ฟังมาอีกทางนึงก็คือบัวครับบ้านบัวเนาะผมบ่รู้ว่าเป็นบ้านหรืออำเภอเนาะนี่ครับบัวนะครับเทศบาลเมืองน่านเนาะแถวแถวเมืองน่านนะครับพี่น้องเลยขึ้นไปออกที่จะออกไปทางพี่น้องเพื่อนบ้านไทยลาวเฮานะครับอยู่บัวเด้อครับบ้านบัวเนาะถ้าถ้าถ้าเว้าผิดจังไดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับถ้าเคลื่อนมาจากลำโขงชัยบุรีนี่ครับมีโอกาสเกิดฝนครับแต่โดยภาพรวมนะครับตอนนี้มันกำลังครึ้มอยู่ในช่วงบ่ายเที่ยงตรงนะพี่น้องครับเที่ยงตรงนะครับส่วนฝนที่หนักจริงๆเนี่ยทั่วนะครับอยู่ทางทางทางอ่าพัตตะบองครับทางไอ อ่า อันนี้เวียดนามนะพี่น้องครับแล้วก็เชื่อมต่อที่ไปเขาหาอัตตปือของประเทศเพื่อนบ้านเฮาครับประเทศลาวนะพี่น้องครับต่อพี่น้องครับ บ่ายสองครับบ่ายสองการเคลื่อนที่ของเมฆขึ้นไปทางไหนพี่น้องครับ นี่ครับขึ้นไปท้องผาภูมิเริ่มมาแล้วครับพี่น้องนครสวรรค์เคลื่อนขึ้นไปทางเหนือเด้อพี่น้องทางเหนือเฉียงเฉียงมาทางตะวันออกเฉียงเหนือนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ยังบ่ไปไสครับยังอยู่ในเขตของอุ้งผางนะครับนครสวรรค์นะครับ ทองผาภูมินะครับพระนครศรีอยุธยาอยู่ครับยังบ่เคลื่อนไปไกลนะพี่น้องในช่วงบ่ายสามนะครับแต่ภาพรวมคือภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางมีฝนตกทั่วทุกพื้นที่เด้อพี่น้องในช่วงเที่ยงฮอดบ่ายสามนะครับสี่โมงแลงไปในพี่น้องเคลื่อนนะครับสี่โมงห้าโมงครับเคลื่อนไปทางจากอ่าทองผาภูมิขึ้นพิโลกครับพี่น้องขึ้นพิโลกแล้วก็ทางขอนแก่นก็เริ่มมีครับเริ่มมีฝนเริ่มมีคลุ่มเข้ามาแล้วครับพี่น้องครับทางเวียงจันทน์ก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องยังบ่เต็มที่ในช่วงหกโมงครับ ในช่วงสี่โมงแลงพี่น้องห้าโมงหกโมงก็เริ่มเคลื่อนไปครับเคลื่อนขึ้นไปทางเชียงใหม่เคลื่อนไปทางเหนือเคลื่อนขึ้นไปทางลาวเวียงจันทน์ช่วงที่เอาจริงเอาจังในการตกก็ด้วยช่วงสี่ทุ่มพี่น้อง เห็นบ่นี่แดงแจ๋เลยสามทุ่มสี่ทุ่มครับตัวนี้คือยี่สิบสองนาฬิกาเนาะถ้าเป็นสามทุ่มสี่ทุ่มนี่ผมว่าเขตเวียงจันทน์เด้อพี่น้องครับเพื่อนเพื่อนบ้านเฮานี่น่าที่จัดหนักครับขอนแก่นคือกันครับก็สิมีครึ้มมีก้อนหนึ่งกลุ่มหนึ่งอยู่ในโซนนี้ครับในทางเวียงจันทน์นะครับ ปากเซ่จัดหนักพี่น้องเชียงใหม่ด้วยนะครับสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มเชียงใหม่เชียงรายท่าขี้เหล็กประมาณนี้ครับพี่น้องครับจัดจัดเต็มนะครับพี่น้องเนาะนะครับน่าสิตกแน่นอนครับทางภาคใต้บ่าวบะเอ้ยเบาบางนะพี่น้องทางทางภาคใต้เบาบางไปเลยครับบ่บ่เห็นหยังเลยครับเงียบกิ๊บเลยกรุงเทพคือกันพี่น้องครับตะวันออกก็คือกันเนาะสิไปคอนไปทางภาคภาคเหนือแล้วก็ตะวันออกเฉียงเหนือที่ออกไปทางหลวงพระบางเวียงจันทน์เนาะพี่น้องครับต่อพี่น้องครับต่อต่อนะครับในช่วง ช่วงใดพี่น้องช่วงห้าทุ่ม ก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่พี่น้องหกทุ่มเชียงรายหลวงพระบางเวียงจันทน์ครับ แล้วก็ตีหนึ่งตีสองเปิดออกไปแล้วครับทางเชียงใหม่เชียงรายหายไปแล้วครับพี่โลกก็โตนิดน้อย ขึ้นไปทางน่านเด้อพี่น้องครับขึ้นไปทางน่านแล้วก็ช่วงหกโมงเช้าของวันจันทร์ครับหกโมงเช้าของวันจันทร์ก็เริ่มที่จะ คลุมพื้นที่อ่าเขาเรียกว่าเริ่มมีเมฆเข้ามาในช่วงห้าโมงเช้าของวันจันทร์พี่น้องโทษทีนะครับช่วงเช้าก็ยังโล่งๆอยู่อาจจะมีเมฆมีครึ้มมีหยังไปนะครับแต่พอเข้าเที่ยงของวันจันทร์นะครับเริ่มแล้วครับพี่น้องครับทางภาคกลางภาคตะวันออกครับจัดมาแล้วครับนี่เห็นบ่ครับนี่สังเกตว่าครับ นี่คือระยองจันทบุรีนะครับสระแก้วนะครับเขาทางนี้เนาะกรุงเทพคอนมาทางตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อนะครับภาคกลางมาพระนครศรีอยุธยากรุงเทพคอนมาทางภาคตะวันออกในทางระยองจันทบุรีสระแก้วครับเริ่มมีฝนแล้วก็ทางอุ้มผางเองก็เริ่มเข้ามาทางทางพม่านะครับเริ่มเข้ามานิดน้อยในช่วงเที่ยงครับบ่ายโมงครับพี่น้องครับบ่ายสองครับเริ่มคลุมพื้นที่ครับบ่ายสามเต็มครับ ภาคกลาง ภาคเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มคลุมเข้าไปแล้วก็เคลื่อนที่ครับเคลื่อนที่จากกลางนี่แหละครับกรุงเทพขึ้นมาโคราชขึ้นมาขอนแก่นเข้าไปทางอุดรธานีเวียงจันทน์เข้าไปในช่วงบ่ายสองบ่ายสามครับพี่น้องกำลังเคลื่อนที่ครับพี่โลกคือกันคือรับเต็มเลยพี่น้องครับพี่น้องพี่โลกนะครับในช่วงสี่โมงแลงนะครับเชียงใหม่เชียงรายก็เบาบางเนาะเดี๋ยวน้อยนิดนึงนะภาคใต้เงียบๆเนาะพี่น้องครับ นะครับพี่โลกเริ่มส่งสีหน้าแน่นกว่าหมู่นะครับในช่วงห้าโมงหกโมงแลงครับคอนออกไปทาง ขอนแก่นทาง เวียงจันทน์นะครับในช่วงสามทุ่มพี่น้องครับ ว่าง่ายๆว่าโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องในช่วง ห้าโมงแลงไปฮอดสามทุ่มนี่มีแน่นอนครับแต่ว่ามันที่แห้งคอยแบบใดกะพี่น้องกะสังเกตเอาละกันเนาะเพราะว่าก็สิชี้เฉพาะเจาะจงไปเลยว่าทุ่มหนึ่งตกอยู่นี่สองทุ่มตกอยู่นี่มันก็เว้ายากนะพี่น้องเนาะเนื่องจากพื้นที่มันกว้างครับการเคลื่อนที่ของเมฆก็อาจสิ บางที่บางหม่องอ่ะเคลื่อนผ่านก็จริงนี่พี่น้องแต่มันบ่ได้ตกครับ <coughs> มันบ่ได้ตกนะเคลื่อนที่ไปนะครับมันไปตกแค่บางหม่องที่ที่ผ่านเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นในในเขตพื้นที่สมมุติผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะตกแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จังซี่พี่น้องครับก็แต่เฮาก็ฮู้ว่ามันผ่านทางเฮาเนาะผ่านทางเฮาแสดงว่ามีลมมีครึ้มมีฝนมีปลายฝนนิดหน่อยสิแต่บางหม่องอาจจะรับเต็มเพราะเป็นทางผ่านโดยตรงๆนะในช่วงนี้สามทุ่มพี่น้องอยู่หม่องใดครับ แดงชัดเจนเลยอยู่ที่ตรงไหนครับปากเซ่เลยพี่น้องพี่น้องไทยลาวเฮาปากเซ่นะครับจัดเต็มอยู่ในช่วงสามทุ่มครับอ่าลุ่มแม่น้ำโขงเฮานี่แหละครับจัดเต็มเลยฝั่งลาวนี่จัดหนักก็ทางทางอ่าเขาเรียกว่าทาง หนองคายเนาะพี่น้องเนาะอุดรธานีแล้วก็ขึ้นไปทางหนองคายอุดรก็บางๆแล้วครับส่งสิมีแน่กับแถวๆบ้าน โพนคองเนาะพี่น้องครับนิดนึงเนาะเพราะว่ามันส่งสีสีมีเมฆคลุมหลายกว่าหมู่ครับแต่เลาะริมแม่น้ำโขงจากเวียงจันทน์ลงมาทางปากเซท่าแขกนี่มีตลอดแนวเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าสีมันชัดเจนว่ามีโอกาสครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วมีโอกาสฝนตกพี่น้องครับสี่ทุ่มก็ยังอยู่แถวปากเซแล้วก็ดันกลับเข้ามาเขาในไทยนะครับเข้ามาทางหนองคายนะครับค่อนที่จะมาเข้าอุดรแต่บ่บ่เข้าครับพี่น้องตีหนึ่งตีสองตีสามค่อยลงไปนำอ่าเขาเรียกว่าทาง อ่าไอ้ก็แม่น้ำโขงครับแล้วก็หายไปในช่วงเก้าโมงเช้าของวันอังคารพี่น้องเนาะอ่ะเอาเป็นว่าเบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่าผมเบิ่งจากวันอาทิตย์ไปหาวันจันทร์แล้วก็วันอังคารอีกนะครับซึ่งมันสิยาวไปนะครับถ้าพี่น้องผู้ใดสินั่นก็ไปเบิ่งเด้อพี่น้องครับเบิ่งย้อนหลังไปนี่ครับเบิ่งย้อนหลังไปว่าในช่วงใดเด้อพี่น้อง กรอคลิปเบิ่งก็ได้ว่าในช่วงของแต่ละมื้อจากวันอาทิตย์ไปหาวันจันทร์แล้วก็ไปหาวันอังคารนี่ช่วงไหนที่ฝนผ่านเฮาแน่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับทุกการเดินทางและก็การออกเหตุงานกลางแจ้งก็คอยระวังนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับพื้นที่ที่หลบฟ้าหลบฝนก็ขอให้มั่นคงแข็งแรงเด้อพี่น้องนะต้นไม้ใหญ่ก็อย่าไปหลบพี่น้องครับอันนั้นคืออันตรายนะครับอาคารที่บ่แข็งแรงก็อย่าเข้าไปซนไปหนังครับพี่น้องครับเป็นไปได้หาพื้นที่ที่มันแข็งแรงไว้ดีที่สุดครับพี่น้องหรือถ้ามีฟ้ามีฝนให้หยุดภารกิจแล้วก็กลับบ้านดีที่สุดครับโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ